มหาวิทยาลัยพะเยา ร่วมกับ องค์การนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา สสส องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยพะเยา และ Tree Production เสนอ
Maybe I don't know just why I love you so. Maybe it's just the way that God made me this day. Maybe I don't know just why I love you so.
สวัสดีครับชนินทิพกาครับ ชื่อเล่นชื่อเบนครับ สาขาจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยา คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ UP Smart Idol หมายเลขหนึ่ง ยามว่างก็สบายๆครับไม่เรื่องมากทำอะไรก็ได้ที่ไม่เครียด เช่นตีแบดเดินเล่นนะครับ
Oh, oh. Let's make this happen, girl. We're gonna show the world that something it could work and it could work for you. And you know that it will. Let's get this started, girl. We're moving up, we're moving up. It's been a lot to change, but you will always get what you want.
นิสัยก็เป็นคนเรื่อยๆ สบายๆครับ สุดท้ายก็อย่าลืมเชียร์หมายเลขหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
You know, it took a little time to make a little better. It's only going up, just one thing then another. You know, you know.
สวัสดีครับ ผมชื่อนายโกวิทจันทธรรม ชื่อเล่นว่า X นะครับ จากสาขาชีววิทยาคณะวิทยาลัยการศึกษาครับ ผู้เข้าสมัคร UP Smart Idol หมายเลข สาม ครับผม ผมเป็นคนที่ชอบอ่าชอบออกกำลังกายนะครับ ผมรักสุขภาพนะครับ ชอบว่ายน้ำชอบฟิตเนสครับ เตะบอลนะครับผม
And you know that it will. Let's get this started, girl. We're moving up, we're moving up. It's been a lot to change, but you will always get what you want. It took a little time to make a little better. It's only going up, just one.
อาจจะไม่หล่อเหมือนใครๆนะครับ แต่ความจริงใจมีเกินร้อยครับ ยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับสำหรับ UP Smart Idol หมายเลข สาม ครับ ขอบคุณครับ
That it will. Let's get this started, girl. We're moving up, we're moving up. It's been a lot to change.
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful,
สวัสดีครับ ชื่อนายศิลาธิปวัฒน์ศรีวารินนะครับ ชื่อเล่นชื่อออฟไลน์ มาจากสาขาวิชาการประชาสัมพันธ์ คณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์นะครับ UP Smart Idol หมายเลข ห้า ครับ สำหรับงานอดิเรกของออฟนะครับ ออฟเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำ ชอบเล่นเกม แล้วก็ชอบอ่านหนังสือนะครับ
Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine. Mine, oh mine. Treasure, that is what you are.
ส่วนบุคลิกภาพภายในของออฟนะครับออฟเป็นคนที่นิสัย friendly นะครับ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนทุกๆคนครับยังไงก็ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจ UP Smart Idol หมายเลขห้าคนนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless,
สวัสดีครับ ปกป้องเสนาจันทร์นะครับ ชื่อเล่นชื่อข้าวฟ่างนะครับ สาขาสาธารณสุขศาสตร์นะครับ คณะแพทยศาสตร์นะครับ UP Smart Idol หมายเลขหก ยามว่างนะครับ ก็เข้าฟิตเนสนะครับ แล้วก็ปั่นจักรยาน
Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine. Mine, oh mine. Treasure, that is what you are. Honey, you're my golden star. You know you can make my
ส่วนนิสัยใจคอครับ ก็เป็นคนเรียบๆง่ายๆครับผม ก็เดินดินกินข้าวแกงทั่วไปครับผม ยังไงก็ฝาก UP Smart Idol หมายเลขหกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Pretty girl, pretty girl, pretty girl, you should be smiling.
สวัสดีค่ะ พัฒนพัฒน์พัทรสุรดา ชื่อเล่นใบเฟิร์น จากสาขาแพทยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ ชั้นปีที่ สาม ค่ะ UP Smart Idol หมายเลขหนึ่งค่ะ งานอดิเรกชอบออกกำลังกายค่ะ ชอบวิ่งเล่นสเก็ตบอร์ด และเล่นบาสเกตบอล
Let's make this happen, girl. We're gonna show the world that something you can work and it can work for you. And you know that it will. Let's get this started, girl. We're moving up, we're moving up. It's
เป็นคนนิสัยใจคอเรียบง่ายค่ะ ฝากเชียร์น้องใบเฟิร์นหมายเลขหนึ่งด้วยนะคะ
Make a little better. It's only going up, just one thing then another, you know.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดาวันดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อส้มโอค่ะ เรียนอยู่สาขาวิชาภาษาจีน คณะศิลปศาสตร์ค่ะ UP Smart Idol หมายเลขสองค่ะ โดยปกติทั่วไปนะคะส้มโอจะชอบอ่านหนังสือฟังเพลงค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่างๆหน่อยนะคะ ก็จะชอบเต้น cover ออกกำลังกายกับเพื่อนๆที่ห้องค่ะ
Well, there's something you can work and it can work for you, and you know that it will. Let's get this started, girl. We're moving up, we're moving
นิสัยส่วนตัวนะคะ เป็นคนร่าเริงแจ่มใสค่ะ เป็นคน friendly เข้ากับคนได้ทุกวัยค่ะ ฝากติดตามเชียร์ส้มโอด้วยนะคะ UP Smart Idol หมายเลขสองค่ะ ขอบคุณค่ะ
You know, it took a little time to make a little.
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else.
สวัสดีค่ะ นางสาวละวีวันแม้นศรีพัฒนากุล ชื่อเล่นชื่อลูกเกด มาจากสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสาม UP Smart Idol ค่ะ งานอดิเรก ออกกำลังกายตอนเย็นค่ะ ดูหนังฟังเพลง ใส่ส่วนตัวง่ายๆ สบายๆ ค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับลูกเกดหมายเลขสามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปัทมวรรณศรีดอนชัย ชื่อเล่นชื่อฝัด สาขาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาลัยการศึกษา UP Smart Idol หมายเลขสี่ค่ะ งานอดิเรกนะคะ ชอบอ่านหนังสือ ฟังเพลง และเล่นกีฬาค่ะ ลักษณะนิสัยเป็นคนร่าเริงสนุกสนาน อย่าลืมติดตามและคอยเชียร์หมายเลขสี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิญญาจันตาวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ เรียนสาขาภาษาอังกฤษคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ยู พี Smart Idol หมายเลขห้านะคะ ก็เอ่อเวลาว่างชอบฟังเพลงดูหนังร้องเพลงเล่นกีตาร์ค่ะ ถ้ามีอารมณ์ศิลปินหน่อยก็จะวาดรูปเล่นค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะไปฟิตเนส
Let's get this started, girl. We're moving up, we're moving up. It's been a lot to change, but you will always get what you want. It took a little time to make a little better. It's only going up just one.
ส่วนนิสัยส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นคนร่าเริงค่ะ แต่ก็บางทีก็มีมุมขรึมๆเหมือนกันค่ะ ชอบเงียบๆอยู่คนเดียว ถ้าอารมณ์ติดๆหน่อยก็ชอบไปนั่งเล่นกีตาร์อยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ยู พี Smart Idol หมายเลขห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
Working it could work for you, and you know that it will. Let's get this started, girl. We're moving up, we're moving.
สวัสดีค่ะ นิสากรทัพบำรุง ชื่อเล่นชื่อทราย สาขาจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยา คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ ยู พี Smart Idol หมายเลข หก งานอดิเรก ฟังเพลง ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ
Got a little competition now. You're gonna find it hard to cope with living on your own. Now, oh oh, oh oh. Let's make this happen, girl. We're gonna show the world that something you can work and it can work for you. And you know that it will.
เป็นคนนิสัยร่าเริงแจ่มใส ฝากหมายเลข หก ด้วยนะคะ
Started, girl. We're moving up, we're moving up. It's been a lot to change, but you will always get what you want.
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be
สวัสดีค่ะรัชตะโสภาทองทวีเกรซค่ะ เรียนอยู่สาขานิติบัญชีคู่ขนานคณะนิติศาสตร์ค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข เจ็ด ยู พี Smart Idol ค่ะ งานอดิเรกนะคะ ก็ชอบออกกำลังกาย อ่านหนังสือฟังเพลงค่ะ
Mine, oh mine, mine, oh mine. Treasure, that is what you are.
นิสัยส่วนตัวก็ปกติเป็นคนเงียบๆค่ะ แต่ถ้ารู้จักก็ไม่เงียบเลยค่ะ ฝากเชียร์หมายเลขเจ็ดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Let me treasure you. If you let me treasure you. Oh, oh. Pretty girl, pretty girl, pretty girl, you should be smiling. A girl like you should never look so blue. You're everything I see in my dreams. I wouldn't say that to you if it wasn't true. I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine.